สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะ เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่ค่ะ ในการนำเสนอเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองนะคะในทุกๆสัปดาห์ค่ะก็จะมีบุคคลต้นแบบนะคะหรือว่าตัวแทนจากองค์กรตัวอย่างนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวของการทำงานเพื่อสังคมในการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรม และเช่นเคยค่ะในวันนี้นะคะเราก็ชวนทุกท่านนะคะมาร่วมพูดคุยกันกับบุคคลที่ถือได้ว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะในการขับเคลื่อนงานพัฒนาคน ซึ่งมีความอย่างความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะในการพัฒนาองค์กรองค์กรและสังคมอย่างยั่งยืนค่ะเมื่อคนได้รับการพัฒนานำมาซึ่งประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงสุดนะคะแล้วก็มีความคิดที่ดีสังคมไทยก็จะเป็นสังคมที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังประสบปัญหาชีวิตค่ะด้วยแนวคิดไม่ว่าเรานั้นจะเป็นใครหรือมีที่มาที่ไปอย่างไรสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป้าหมายที่จะต้องไปให้ถึงนั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะเพราะว่าท่านนี้ถือว่าทำงานกิจกรรมด้านการอบรมพัฒนาความคิดของบุคคลมาหลายหลักสูตรแล้วก็ปัจจุบันยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะดร.พิมพ์ประภัส สกุลภัทร์เตชินค่ะนายกสมาคมคนต้นคิดเพื่อสังคมไทยนั่งอยู่ข้างๆอ้อมแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ต้องขอขอบพระคุณนะคะวันนี้ทางคุณอ้อยให้เกียรติมาร่วมในรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะเมื่อสักครู่นี้เกริ่นให้คุณผู้ชมได้ฟังไปว่าทำงานด้านของการพัฒนาความคิดพัฒนาคนดึงศักยภาพของทั้งบุคลากรทั่วไปหน่วยงานของรัฐเด็กและเยาวชนออกมาอย่างต่อเนื่องจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้เราหันมาทำงานด้านนี้คืออะไรคะพี่อ้อยคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณอ้อมนะคะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
คือตัวเองอะค่ะ มาจากครอบครัวแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ชนบทแล้วก็ยากจนมากๆยากจนถึงขนาด
อืม
อืม ต้องใช้คำว่าในช่วงเรียน เรียนปริญญาตรีเนี่ยไม่มีเงินเรียนเลย ต้องไปรับจ้างแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านให้โอกาสทางการศึกษา
ค่ะ
ก็คือบ้านนี้จะเข้าไปอยู่ได้ ต้องมีคุณสมบัติเด่นๆอยู่ สองสาม ข้อค่ะคุณอ้อม
ค่ะ
กำพร้ายากจน แล้วก็มีความมุ่งมั่นอดทน เพราะฉะนั้นพอ
อืม
พอวันหนึ่งที่เราได้รับโอกาสตรงนั้นนะคะ เราก็มองว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนน่ะ คือการพัฒนาคนมันคือต้นน้ำของการพัฒนาชาติ แล้วเราก็มองว่าเอ้ยบางคนทำไมมั่งคั่งร่ำรวย แต่พอวันหนึ่งที่
ค่ะ
เอ่อ ไม่ คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้ว กลับรักษาสิ่งเหล่านั้นไว้ไม่ได้
อืม
ก็เลยกลับมองว่าเฮ้ยการพัฒนาที่ยั่งยืนจริงๆเนี่ยหรือคนจะสำเร็จได้เนี่ยคนต้องมี mindset ที่ดี ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเฮ้ยเราถูกบ่มเพาะมาจากความยากจน
ค่ะ
คือความยากลำบากเนี่ยมันสอนคนมันบ่มเพาะคนได้ดีเหลือเกิน อย่างน้อยๆมันทำให้เรามีความอดทนอดกลั้นสูงมาก อันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หันมาทำงานด้านนี้
ค่ะ
ในช่วงแรกๆที่เราทำงานด้านนี้
ใช่ค่ะ
เราออกแบบหลักสูตรในตอนนั้น ช่วงนั้นทำมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ก่อนอื่นนะคะ สมาคมคนต้นคิดเพื่อสังคมไทยเนี่ย เอ่อ ที่เรานั่งเป็นนายกสมาคม
ค่ะ
คือก่อตั้งมาทำงานมาก่อนล่วงหน้าที่เราจะเข้ามาเนี่ย สามสิบ กว่าปี
อืม
ซึ่งซึ่งก่อตั้งโดยท่านพลตรีนเรศ ฐากูลโกรา
ค่ะ
อ่า พอท่านมีอุดมการณ์อันแน่วแน่มากๆ ตั้งแต่สมัยท่านเป็นนักเรียนโรงเรียนนายร้อยจปรอยู่เขาชะโงก ย้ายไปอยู่ที่เขาชะโงก
ค่ะ ค่ะ
พอท่านก็เสาร์อาทิตย์ท่านก็เป็นคนยากจนเหมือนกัน พอเสาร์อาทิตย์บ้านไกล ก็ทำกิจกรรมออกไปโรงเรียนบ้าง ออกไปเจอชุมชนชาวบ้านบ้าง แล้วก็ให้ชุมชนมีความตระหนักรู้รักชาติบ้านเมือง แล้วก็มีความคิดที่ดีๆต่อชุมชนตัวเอง ท่านก็ทำมาต่อเนื่องยาวนาน
อืม
จนไม่มีมุกจะเล่นแล้ว ท่านก็ไปเรียนแล้วก็พัฒนาตัวเอง
ค่ะ
ศาสตร์จิตวิทยาบวกทั้งหมดที่มีในโลกใบนี้ ค่อนข้างที่จะท่านเป็นคนที่ลึกซึ้งและละเอียด ต่อมาก็เป็นชมรมคนต้นคิดแห่งประเทศไทยแล้วก็ยกฐานะขึ้นมาเป็นสมาคมคนต้นคิดเพื่อสังคมไทย
ค่ะ
ท่านมีปณิธานว่าท่านต้องการเห็นคนไทยมีวินัยและมีความสุขเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อืม
แล้วก็การพัฒนาที่ดีที่สุดก็คือการพัฒนาจิตใจมนุษย์จิตใจคนนะคะคุณอ้อม
ค่ะทีนี้เรามีการ
ค่ะ
อย่างปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ
สมาคมมีกี่หลักสูตรในการอบรมคะ
โอ้ถ้าเป็นเอาเชิงรับก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเชิงรับเนี่ยเราได้รับเชิญจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน โรงเรียนคุณครู แล้วก็จะแทบจะบอกว่าหลากหลายมากๆเลยนะคะ
อืม
สิ่งที่เราเน้นคือเรามองว่าถ้าครูมีเครื่องมือที่จะไปให้เด็ก วันนี้เราต้องยอมรับว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
และความรู้เด็กๆเข้าถึงง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ทำยังไงในการเข้าถึงง่ายขึ้นเนี่ยเราจะสอดแทรกการตระหนักรู้ให้เขารักและเห็นคุณค่าในตัวเขาเอง เพราะทันทีที่เขารักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ในหลักจิตวิทยาเขาบอกว่าถ้าเราทำพฤติกรรมใดพฤติกรรมหนึ่งในหนึ่งพื้นที่
อืม
เราก็จะทำพฤติกรรมนั้นในพื้นที่อื่นและเรื่องอื่นเช่นกัน เราอยากให้เด็กรักชาติรักบ้านเมือง แต่ทันทีที่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องรักตัวเองเป็นยังไงอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งแรกๆเลย เราต้องให้เขารักและเห็นคุณค่าในตัวเองพอเขารักและเห็นคุณค่าในตัวเองเป็น แล้วเขาก็จะรักคุณพ่อคุณแม่ รักประเทศชาติบ้านเมืองเป็นเช่นกัน อันนี้คือมันเป็นจุดเริ่มต้น และอีกอย่างนะคะ ผู้นำค่ะ เรามีหลักสูตรในการพัฒนาผู้นำ เราอาจจะมองว่าคือความรู้ ถ้าตราบใดที่มันยังเป็นข้อมูลเนาะ เวลาเรานั่งฟังบรรยาย หรือเราไป search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต อันนั้นมันคือข้อมูลค่ะ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นความรู้ก็ต่อเมื่อทุกคนได้เอาข้อมูลนั้นมาลงมือทำ ทำในถึงขั้นไหน เราไม่ได้เน้นทุกคนเก่งในระดับความรู้ค่ะ เราเน้นแล้วก็ไม่ได้เน้นในระดับความคิดนะคะ เราเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ค่ะ อืม
อ่า เรา เราเน้นไปถึงขนาดนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ได้ทราบแนวคิดกว้างๆว่าเราอยากจะเน้นย้ำอะไรให้กับเยาวชน ทีนี้ยกตัวอย่างให้อ้อมฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่ากิจกรรมที่เรานำมาใช้ในการอบรมแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เช่นกิจกรรมอะไรบ้างที่จะทำให้ดึง เอ่อ เป้าหมายให้เห็นเป้าหมายของเด็กแต่ละคนว่าเขาอยากเป็นอะไรในอนาคตหรือว่าให้เด็กแต่ละคนเขามีคุณค่าในชีวิตเนี่ย
ค่ะ
เรา เราใช้กิจกรรมอะไรเอามาใช้บ้าง
อา เมื่อสักครู่คุณอ้อมพูดมาแล้วค่ะ กิจกรรมเพื่อให้เด็กน่ะมีเป้าหมาย
ค่ะ
อ่า ทำไม ทำยังไงเด็กจะมีเป้าหมายถูกไหมคะ
อืม
ทันทีที่ทำไมทุกวันนี้ เอ๊ะ เด็กไปมีพฤติกรรมที่ผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองไม่พึงประสงค์
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าบางคนไม่รู้ว่าเขาจะมีชีวิตต่อไปทำอะไรเพื่ออะไรเพื่อใคร
อืมอืม
เพราะเด็กไม่มีเป้าหมาย กิจกรรมที่เราเอามาใช้หลากหลายมากเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กมีส่วนร่วม เขาเรียกว่า active learning แล้วก็เน้นในการดึงศักยภาพจุดเด่นที่เด็กมีออกมา โอ้หลากหลายมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตั้ง ตั้งแต่นะคะ ให้เด็กตั้งเป้าหมายภาพที่ดีที่สุดในชีวิตเขา
อา
ถ้าสมมติว่าใน ในยุคก่อนก็ถามว่าคุณครูก็จะมักถามว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นอะไรอือฮึ
เด็กก็จะคิดไม่ออกเพราะว่าอาชีพที่เขารู้มีไม่กี่อย่างที่เขาเห็นเป็นคุณหมอเป็นแอร์โฮสเตสเป็นตำรวจเป็น
ค่ะ อืมใช่ค่ะอืม
เป็นครูถูกไหมคะ ที่มันเป็นคำถามที่เหมือนไปตีกรอบเด็ก เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่เขาเรียกว่ามีอาชีพที่หลากหลายให้เด็กประสบความสำเร็จและไปตามฝันเด็กได้จริงๆเราก็จะถามเด็กว่าภาพที่ดีที่สุดในชีวิตเขาค่ะหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ให้วาดออกมา วาดออกมาแล้วก็มันจะมี
อืม
process ในนั้นอ่าพอวาดออกมาแล้วก็มีคำที่ตอกย้ำกับจิตใต้สำนึกของเด็กเอง
ค่ะ
จิตใต้แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีการประกาศเป้าหมายให้เพื่อนเป็นพยาน มีการประกาศเป้าหมายเสร็จแล้ว
อืม
เด็กบางคนนะคะ คุณอ้อมผ่านไป สองสาม ปี จนเราอ่ะลืมแล้ว
ค่ะ
ว่าเราเคยพาทำเด็กทำกิจกรรมเนี่ยผ่าน
เคยมาเข้าค่ายเคยมาอบรม
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ผ่านไปสองปีน้องๆพยายามตามหาพี่อ้อยมากเลย แล้วก็บอกว่าอยากผมเข้าสโมสรฟุตบอลที่ผมประกาศไว้ได้แล้ว
ค่ะ
อยากให้พี่อ้อยมาเชียร์
อื ม
โอ้โห อันนี้มันเป็นอะไรที่ประทับใจแล้วแล้วน้องหลายคนนะคะ ประสบความสำเร็จจากการที่เขาตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายดียังไง
ค่ะ
คือเวลาที่เขาตั้งเป้าหมายเนี่ย เราจะช่วยเขาในการคิดภาพที่เขาอยากเป็นอยากไป เป็นเป้าหมายที่แท้จริงของเขา ไม่ใช่เป้าหมายของคุณพ่อคุณแม่ หรือเป้าหมายของเพื่อน
อืม
หรือเป็นสิ่งที่ เขาคิดว่าสังคมถ้าเขาเป็นแบบนี้แล้ว เขาจะทำให้สังคมอะยกย่องเขา แต่มันไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเขาค่ะ
ค่ะ อืม
ทันทีที่เขาได้เป้าหมายที่ชัด และเรามีการสนับสนุนและผลักดันจากเรา
ค่ะ
อ่า จากคุณพ่อคุณแม่และให้กำลังใจและให้ wording ที่เขาไปได้และมีกำลังใจมีพลังตรงนี้ค่ะ อันนี้มันสำคัญมากๆ เรามีกิจกรรมเยอะหลากหลายมากๆ
ค่ะ
ตั้งแต่ของเด็ก
อืม
เยาวชนของผู้ใหญ่เองก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยบางทีเราอะค่ะ
ค่ะ
เผลอ เผลออะไรรู้ไหมคะคุณอ้อม
ค่ะ ยังไงคะ?
ตอนที่เรายังเด็กอะค่ะ เราก็มีเป้าหมายเยอะแยะมากมาย มีสิ่งที่เราอยากทำมากๆเลย
อืม
แต่เราไม่มีโอกาสได้ทำ พอเราโตขึ้น เราเอาเป้าหมาย เราเอาความคาดหวัง เราเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปสู่ลูกหมดเลย
อืมอืม
อ่าเขาแบก เขาแบกสิ่งนี้ไว้ ทีนี้ถ้าจะให้ผู้ปกครองหรือคุณครูเข้าใจเนี่ยว่าเป้าหมายเด็กกับเป้าหมายของเราในบทบาทบริบทโลกที่มันเปลี่ยนไปในสังคมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย เราต้องเข้าใจอะไรเด็กบ้าง แล้วเราจะต้องมีการสื่อสารแบบไหนบ้าง
อืม
ที่จะทำให้เด็กเข้าใจและมีความสุข ให้เด็กเป็นที่คนเก่งและก็ดีแล้วก็มีความสุข
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าให้เราเป็นพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็พื้นที่อบอุ่นให้กับเด็กจริงๆ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ช่วงหลังๆนี้เวลาทำงานอบรมมาเจอน้องๆที่เขาวางอนาคตของตัวเอง อาชีพแปลกๆที่เราได้รับฟังจากเด็กๆตอนนี้ พอจะมีอาชีพอะไรบ้าง พอจะยกตัวอย่างให้ฟังสั้นๆได้ไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ
อาจจะแตกต่างจากรุ่นของเราเยอะนะคะ
<chuckles> เยอะ เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ อาที่ที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ อ่า เขาก็จะมี อ่า นักโปรแกรมเมอร์ แล้วก็นักออกแบบ
อืม
อ่า หุ่นยนต์อวกาศ แล้วก็นักออกแบบหน้าตาเครื่องช่วยมนุษย์
อ๋อ โอ้
อ่าออกแบบว่าเวลาเราไปเจอเพศภัยอะไรใดๆเนี่ยเขาจะมีหุ่นยนต์อะไรที่เข้ามาช่วย
โอ้ ค่ะ
แล้วก็ช่วยในการบริหารประเทศมีเยอะมากเลยนะคะ คุณอ้อม
ค่ะ
แม้กระทั่งหน้าตาของทหารตำรวจที่จะพิทักษ์ชาติบ้านเมือง
อืม
หน้าตาของน้องๆแบบคือแปลกไป
ค่ะ
แล้วก็ว้าวมาก โอ้โห แทบเราไอเดียเด็กอนุบาลบางคนนะคะ
ค่ะ
เรายังคิดไม่ถึง เนี่ยกิจกรรมบางกิจกรรมเราอะได้เรียนรู้จากเขาเหมือนที่เขาบอกว่าเมื่อนักเรียนพร้อมครูจะปรากฏ
<chuckles> อืม อืม อืม
บางทีตัวเราเองที่ไปทำกิจกรรมกับน้องๆนะ เราได้เรียนรู้
ค่ะ
แล้วก็ได้ไอเดียจากน้องๆกลับมาเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการทำงาน ถ้าเกิดนับปีนี้เข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วคะที่เราทำงานด้าน้การ
โอ ถ้าตั้ง
อบรมมา
ตั้งสมาคมมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมายาวนานมา
ค่ะ ค่ะ
สามสิบ ปีเลยนะคะ แต่ส่วนที่เข้ามาเป็นสมาคมเนี่ยปีนี้ปีที่สี่ค่ะ
ปีที่สี่
ค่ะทำงานไม่
ค่ะ
ไม่หยุดเลยค่ะ
ค่ะ ทีนี้ทำงานมาอย่างต่อเนื่องเราก็เห็นทั้งปัญหาและอุปสรรคแล้วก็ความท้าทายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ประทับใจที่เกิดขึ้นที่เมื่อสักครู่นี้พี่อ้อยเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้พูดถึงรางวัลที่ได้รับสักนิดหนึ่งค่ะ
โอ้
ว่าการทำงานที่ผ่านมามัน มันส่งผลอย่างเรา นอกจากความสุขที่เราได้แล้ว เครื่องการันตีอีกอย่างหนึ่งคือรางวัลที่เราได้รับมีอะไรบ้างคะตอนนี้
อ๋อค่ะ เอา เอาจริงเลยนะคะคุณอ้อม
ค่ะ
คือ คือรางวัลสำหรับ สำหรับตัวอาจารย์อ้อยเอง ตัวอ้อยเองเนี่ย เอ่อ คือ มีก็ดีมากๆไม่มีเราก็รู้สึกว่ารางวัลที่เราได้รับมันคือความสุขไปแล้วเรียบร้อยหลังจากที่เราได้ทำความฝันเราได้ให้โอกาสเราได้เห็นความเบ่งบานของน้องๆเมล็ดพันธุ์ที่จะไปเติบโต
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แต่รางวัลที่ดีใจมากๆแล้วก็ล่าสุดเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าแล้วก็เราได้รับแล้วเราก็นั่งภาคภูมิใจเมื่อรู้ว่าเราได้รับรางวัลนี้เรารู้สึกดีมากๆว่าเฮ้ยมีคนเห็นเรา
อืม อืม
ก็คือรางรางวัล Thailand Moral Award ที่ได้รับจากศูนย์คุณธรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นรางวัลที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่พอเราได้ถูกส่งเสนอชื่อเข้าไปแล้วเรา
อืม
เป็นการเฟ้นหาคนที่ทำคุณค่าแล้วก็ทำความดีสร้างสรรค์สังคมดีเราก็มองว่าเฮ้ยเราเป็นหนึ่งในนั้นเรารู้สึกว่ารางวัลนี้มันมันมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเราเองอะไรนะคะแต่มันทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ใจฟูพอรับรางวัลมาแล้วมันมันเป็นการ
ค่ะ อืม
promise กับตัวเอง
อืม
เฮ้ยว่ามีคนเห็นเราจะทำให้มันเยอะขึ้นแล้วเราก็จะชวนคนที่ทำความดีที่ยังอยู่ในซอกในหลืบที่
ค่ะ อืม
มันมี wording หนึ่งนะคะชอบมาก
ค่ะ
บางครั้งการทำความดีเนี่ยเราไม่ได้ต้องการทำความดีจริงๆคนดีจริงๆเขาไม่ได้ต้องการให้ใครเห็น
อืม
เพราะว่าความรางวัลของเขาก็คือความภาคภูมิใจในตัวเขาแล้ว
ค่ะ
แต่มันจะดีมากๆเมื่อได้ทำความดีด้วยแล้วมีคนเห็นด้วยอันนี้รางวัลที่ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นรางวัลล่าสุดก็คือรางวัลรางวัล
อืม
Thailand Moral Award ล่าสุดเลยค่ะ
ค่ะ ยุคนี้นะคะพี่อ้อย คือเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในสังคมเยอะเทคโนโลยีอะไรต่างๆ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กๆในยุคนี้เขาก็มีความกดดันที่มากขึ้นกว่าสมัยก่อนเหมือนกันคือพอมีการเปรียบเทียบหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่มันกดดันทั้งครอบครัว
ค่ะ
ทางเศรษฐกิจสังคมนะคะ หรือว่าอาชีพการงานที่อยากจะทำเนี่ย คืออยากทราบเหมือนกันว่าอย่างปัจจุบันนี้เรามีการปรับปรับปรุงหลักสูตร
ค่ะ
เพื่อที่จะเสริมภูมิต้านทานให้กับเด็กๆเหล่านั้นเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ
อันนี้คือ
มันเป็นความท้าทายเหมือนกันนะคะ
ท้าทายมากๆคือความท้าทายของของของวัยรุ่นก่อนนะของเด็กยุคนี้คือเขาจะมีความความฉลาดมากๆแล้วเขาเขามีความเป็นอัจฉริยะแล้วเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความคิดอารมณ์สื่อสารแบบตรงไปตรงมาทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรับมือหรือเราจะสนับสนุนหรือไปอยู่เคียงข้างเขาได้เราจะต้องรู้แล้วก็ปรับตัวหาเขา
อืม
ปรับตัวยังไงพอเรารู้แล้วว่าในยุคยุคนี้เราต้องมีการสื่อสารที่เราต้องปรับตัวเยอะมากน้องๆเองก็ต้องต้องปรับตัวเหมือนกันนะคะสิ่งแรกเลยเราต้องให้เขาตระหนักรู้ว่ามนุษย์
ค่ะ
มนุษย์นะคะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้
อืม
คนทุกคนเป็นคนดี เราต้องมีความเชื่อก่อนว่าคนทุกคนเป็นคนดี เพียงแต่ว่าพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมา บางพฤติกรรมมันอาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูไม่สบายใจ
ค่ะ
ทันทีที่เราบอกว่าหุยเด็กทุกวันนี้เด็กไม่ดี เด็กเกเร มันเหมือนเรากำลังโปรแกรมเขาอยู่
อืม
ถูกไหมคะ แต่ทันทีที่เรามี mindset mindset ข้อที่หนึ่งก็คือที่สำคัญมากๆมนุษย์ทุกคนเป็นคนดีเพียงแต่ว่าพฤติกรรมมันถูกหล่อหลอมจากไหน
ค่ะ ค่ะ
จากครอบครัว
ค่ะ
จากการเลี้ยงดู
อืม
จากสิ่งแวดล้อม จากสังคมเพราะฉะนั้นเด็กทุกวันนี้เวลาเราใกล้ชิดเขาจริงๆค่ะ
อืม
เขาจะมีความเป็นอัจฉริยะเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
อืม
ฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจเขาอะค่ะ เราจะรู้วิธีในการอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขอะค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนึ่ง นาทีสุดท้ายแล้วกันค่ะ อยากจะให้ประชาสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะอบรม หรืออยากจะส่งบุตรหลานเข้าไปอบรมแบบนี้บ้าง อยากจะพัฒนาเด็กๆให้มีเป้าหมายที่ชัดเจน
ค่ะ
เข้าไปดูช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ๋อ ช่องทางของเรานะคะ เรามีเพจสมาคมคนต้นคิดเพื่อสังคมไทยอันนี้คือเข้าไปติดตามกิจกรรมของเราได้เนื่องจากว่างานเราก็
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเยอะนะคะ ก็จะแบบลงบ้างไม่ลงบ้าง แต่ว่าอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีเบอร์
อืม
เบอร์ที่ปรากฏในเพจสมาคมนั้นเป็นเบอร์ส่วนตัวของ ของอาจารย์อ้อยเองนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ทุกเรื่องนะคะ ถ้าใครไม่สบายใจหรืออยากปรึกษาอยากพูดคุยว่าเอ๊ะทำไมเราคิดแบบนี้
อืม
เราไม่ได้อยากอยู่ในอารมณ์แบบนี้ เราอยากประสบความสำเร็จ คือเราอยากไปอยู่อีกจุดจุดหนึ่งที่ประสบความสำเร็จและมีความสุข
ค่ะ
คุยได้คุยได้ทุกเรื่องเลยนะคะ
อืม
เรามีทีมวิทยากรเป็นร้อยชีวิตเลยที่เชี่ยวชาญในเรื่องต่างๆทุกเรื่องเพื่อที่เอาไว้ให้กับทุกๆคนทุกๆวัยค่ะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ได้พูดคุยกันนะคะ เวลานี้ก็จำกัดพอสมควรนะคะ ถือว่าเป็นอีกบุคคลนะคะที่ทำงานด้านสังคมในการพัฒนานะคะ ความคิดความอ่าน แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงเป้าหมายให้กับน้องๆเนี่ยได้รู้ว่าเอออนาคตอยากจะทำอะไร พอเขารู้อนาคตแล้วเขาจะวางเส้นทางการดำเนินชีวิตของเขาได้ถูกต้องถูกหลักถูกเกณฑ์มากยิ่งขึ้น วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ดรพิมพ์ประภัสสกุลภัทรเตชินนะคะ นายกสมาคมคนต้นคิดเพื่อสังคมไทยนะคะ ให้เกียรติร่วมรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวอื่นๆกันต่อนะคะ
ถามที่ตอบ ตอบที่ถาม ติดตามชมรายการข้อซักถาม กระทู้ถาม ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาช่อง สิบ
กฎหมายไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไม่ยากจนเกินไปที่จะทำความเข้าใจ เพราะกฎหมายมีความหมายกับทุกคน
ชวนชมรายการผู้หญิงกับกฎหมายอัปเดต คัดมาแล้วมากมายกับประเด็นที่เป็นชีวิตประจำวันกับนักกฎหมาย ทนาย นักวิชาการมืออาชีพ
อัปเดตประเด็นกฎหมายแบบย่อยง่ายไปด้วยกันทางโทรทัศน์รัฐสภาช่องสิบ
ติดตามได้ทุกวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาช่อง สิบ รายการนี้มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
กลับเข้าสู่ช่วงของ Moral Share ในช่วงนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ถือว่าเป็นอาชีพที่ยากมากๆนะคะ เพราะว่านอกจากจะใช้ความเชี่ยวชาญ ทักษะในการดูแลรักษาผู้ป่วยแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่จำเป็นจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมในหัวใจมากๆเลย ไปติดตามกันนะคะสำหรับเรื่องราวของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนแพทย์คุณธรรมค่ะ
คิดไม่ถึงว่าวันนั้นจะเกิดเรื่องที่ร้ายแรงกับลูกของเรา ตอนนั้นเหมือนโลกดับไปข้างหนึ่ง ตกใจมาก ไม่คิดเลยว่าลูกจะมาถึงจุดที่ชีวิตอาจจะไม่ได้ไปต่อ นึกถึงวันนั้น แม่แทบทนไม่ได้ ถ้าให้แม่ไปเจ็บแทนลูก แม่ก็จะยอม แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะช่วงนั้นเกิดโควิดระบาดระลอกสอง แม่ไม่ได้อยู่เฝ้าน้องเป็นเวลาเดือนกว่า ทั้งเรื่องงานและมาตรการการรักษา ทำอะไรไม่ได้มาก ได้แต่เอาใจช่วยน้อง ช่วงที่น้องอยู่โรงพยาบาล แม่ได้เห็นความตั้งใจ ความทุ่มเท ความเสียสละของทุกๆคนทุกๆฝ่ายที่ร่วมใจกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนมาจากใจ มันเป็นคุณธรรมที่อยู่ภายในที่สะท้อนออกมา ทำให้ได้รู้ว่าการมีคุณธรรมมันเป็นสิ่งจำเป็นของการมีชีวิตร่วมกันอยู่ในสังคม
ต้องบอกว่าเป็นธรรมดาของคนที่เป็นแม่นะครับในการที่ลูกป่วยเก้าเดือนแล้วก็ป่วยที่โรคเป็นโรครุนแรงเหมือนโรคเนื้องอกหรือว่ามะเร็งสมองเนี่ยเราในฐานะแพทย์เนี่ยก็มีหน้าที่ให้ความมั่นใจว่าเราจะทำอย่างดีที่สุดเพื่อรับการรักษาน้องให้เขาหายขาดให้เขาเติบโตได้เป็นเด็กปกติ และก็เป็นคนที่ดีของสังคมของครอบครัวต่อไปครับตลอดระยะเวลาที่รับการรักษาไม่เพียงแต่น้องพริมและครอบครัวที่สู้นะครับยังมีผู้คนที่อยู่เบื้องหลังสู้ไปกับน้องพริมและครอบครัวด้วยครับ
พวกเราในฐานะนิสิตแพทย์คนหนึ่งนะครับ ก็ถูกปลูกฝังมาตลอดว่าการดูแลคนไข้ ไม่ใช่เพียงแค่ดูแลโรคของเขา แต่เราต้องดูแลเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งให้คุณค่าเขาว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งครับ โรงเรียนแพทย์คุณธรรมไม่ได้สอนแค่ให้เราเป็นแพทย์เฉยๆนะครับ แต่ให้เราจบไปเป็นแพทย์ที่ดี ให้นึกถึงความรู้สึกของคนไข้ และได้ดูแลเขาตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามารับการรักษา อยู่เคียงข้างเขา เราดูแลเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวครับ จนสุดท้ายได้เห็นเขากลับบ้านด้วยรอยยิ้ม นี่คือความหมายที่สำคัญที่สุดในการเป็นแพทย์ครับ
การที่น้องยังเด็กอาจทำให้น้องกลัวการตรวจได้ เครื่องมือทางรังสีวิทยาโดยส่วนใหญ่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีรูปร่างไม่คุ้นตา จึงทำให้เรามีความยากในการตรวจอยู่บ้าง แต่เราก็มีวิธีที่จะทำให้น้องลดความกลัวลง และให้ความร่วมมือในการตรวจกับเราค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ได้ภาพและผลการตรวจที่ถูกต้องแม่นยำที่สุด เราจึงช่วยกันจัดทำโครงการที่เราตั้งชื่อว่า โครงการ Kids Can Do เป็นโครงการที่ทำให้น้องลดความกลัวลง ไม่เครียด มีความรู้สึกคุ้นเคยกับเรา พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการตรวจกับเราค่ะ
ในส่วนของห้องปฏิบัติการเราจะรับสิ่งส่งตรวจจากคนไข้ เพื่อทำการตรวจวินิจฉัย โดยเราจะควบคุมคุณภาพให้ถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็ว เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาค่ะ
ถึงแม้พวกเราไม่ได้เป็นด่านหน้าในการรักษาคนไข้โดยตรงนะคะ แต่ว่าพวกเราก็มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานวิจัยของเราให้ดีที่สุดนะคะ โดยหวังว่างานของเราเนี่ยจะทำให้คนไข้หายจากโรคมะเร็งนะคะ หมอยังจำได้ในวันที่เราใส่เซลล์เข้าไปในคนไข้นะคะ แล้วคนไข้หายจากโรคมะเร็ง สามารถจะทำให้คนไข้เนี่ยกลับไปมีความสุขกับครอบครัวนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็เป็นประชาชนที่แข็งแรงทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปค่ะ
เราไม่ได้ดูแลคนไข้โดยตรง แต่เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้คณะแพทย์จุฬาเป็นที่รวมคนเก่งและคนดี เพื่อดูแลคนไข้และสอนนิสิตแพทย์ให้จบไปช่วยเหลือประเทศชาติ มีเจ้าหน้าที่เก่งๆที่ช่วยสนับสนุนที่ตอบรับกับวิทยาการ และเทคโนโลยีทุกสาขาตามที่คณะต้องการ เพื่อผลประโยชน์แก่คนไข้และประเทศชาติต่อไปค่ะ
ช่วยดูแลทางด้านการเงิน ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมีกฎระเบียบมากมายที่ต้องปฏิบัติตาม บางครั้งกฎเหล่านั้นจึงกลายเป็นอุปสรรคต่อคณาจารย์ ที่จะต้องดูแลผู้ป่วยแข่งขันกับเวลา ทีมเราก็จึงพยายามปรับแก้ไข เพื่อให้เกิดความคล่องตัวมากที่สุด ด้วยพวกเรามีเป้าหมายเดียวกัน ก็คืออยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบุคลากร ช่วยกันผลักดันให้องค์กรสามารถขับเคลื่อนได้สำเร็จได้ตามพันธกิจที่ตั้งไว้ และท้ายที่สุดคือการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ผู้ป่วยของเราต่อไปค่ะ
มาถึงวันนี้สิ่งที่แม่อยากพูดที่สุดของความในใจคืออยากขอบคุณทางโรงพยาบาลคุณหมอพยาบาลทีมแพทย์นิสิตแพทย์ที่น่ารัก และเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายเพราะทุกคนทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตน้องได้ไปต่อขอบคุณมากๆเลยนะคะ
กระบวนการที่เราเห็นณตรงนี้เป็นการดูแลผู้ป่วยหนึ่งราย แต่ที่จริงสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตลอดเวลากับการดูแลผู้ป่วย นับหมื่นนับแสนรายตลอดทั้งปี คนทำงานทุกคนทุกส่วนมีความทุ่มเท มีความเหน็ดเหนื่อย การที่คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นหน่วยงานในกำกับของรัฐ รายได้และผลประโยชน์ ย่อมไม่ใช่ตัวดึงดูดหลักให้คนเก่งๆเหล่านั้นทำงานอยู่ที่นี่ แต่เป็นความภูมิใจ ความสุขใจ ที่ได้ทำในสิ่งที่พวกเขารู้สึกว่ามันมีความหมายมากกว่าค่ะ
ผมมีความมั่นใจนะครับว่าพวกเราทุกคนทำงานอย่างมีความสุขครับสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราทุ่มเทกำลังกายกำลังใจไปเนี่ยมันมีเป้าหมายเพื่ออะไรพวกเราในองค์กรแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แพทย์นักวิจัยนิสิตแพทย์เจ้าหน้าที่ในห้องปฏิบัติการเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนรปภแม่บ้านทุกคนรู้เป้าหมายดีครับว่าเรากำลังทำหน้าที่สำคัญในการผลิตแพทย์ที่เก่งและดีให้กับสังคมเพื่อไปดูแลประชาชน เรากำลังผลิตองค์ความรู้นวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคมและทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นถึงแม้ว่าพวกเราทุกคนจะมีบทบาทหน้าที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างเต็มความสามารถและมีความสุขครับ พวกเราทุกคนบุคลากรจากทุกภาคส่วนได้ซึมซับเอาความดีความงามที่เกิดขึ้นเพราะเชื่อว่าคุณธรรมและความดีจะเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนชีวิตให้ได้พบกับความสุขและคุณค่าที่แท้จริงครับ
เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับพี่น้องประชาชน เวลาที่เราทำให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเนี่ยลดทอนความรุนแรงลง เห็นประสิทธิภาพ เห็นคุณภาพ เห็นการบริการที่เป็นมิตร ในขณะที่หัวใจของคนที่กำลังบริการนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หากเป็นเช่นนั้นในวิชาชีพในลักษณะเหล่านี้ได้ในแรงกระเพื่อมในลักษณะนี้มันจะไปสู่วงการทุกวงการของอาชีพครับเพราะศูนย์คุณธรรมเองเนี่ยต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลจุฬาเป็นอย่างมาก แล้วก็คณะแพทยศาสตร์จุฬาที่วันนี้กำลังดำเนินกิจการต่างๆเหล่านั้นเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน แล้วก็ทำให้เขามีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งของการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบของศูนย์คุณธรรมครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งองค์กรตัวอย่างที่วันนี้อยากจะแชร์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบทั่วกันนะคะ จะเห็นได้ว่าเรื่องของการรักษาบุคคลให้หายจากโรคหนึ่งโรคนั้นเพียงแค่คนเดียว แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์จากหลากหลายภาคส่วนนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมในหัวใจ ในการไม่เลือกปฏิบัติต่อผู้ป่วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมยังสามารถรับชมกันได้นะคะมาดูกันได้ในแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ แอปพลิเคชัน Moral Touch นะคะ สามารถที่จะเข้าไปรับชมกันได้เลย เพราะว่ายังมีตัวอย่างขององค์กรที่เขานำเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมไปใช้แล้วเกิดประโยชน์จริงๆ สามารถที่จะพัฒนาทั้งองค์กรและบุคลากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งมีอีบุ๊กคุณธรรม ให้สามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้านะคะ เข้าไปดูกันได้ วิดีโอคุณธรรมค่ะ แหล่งรวบรวมด้านของการนำคุณธรรมมาใช้ในองค์กรให้เกิดประโยชน์อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะคะ นี่เป็นแอปพลิเคชันดีๆค่ะ ที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนได้ออกแบบขึ้นมา ให้เรานั้นได้ดาวน์โหลดใช้งานกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของรายการนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง สิบ ออนไลน์ใกล้ชิด โหลด ที พี Channel